สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับกับสูตรหลักสิบล่างนะครับสองตัวปักหลักสิบล่าง ซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้ที่เราคำนวณไว้งวดที่แล้วนะครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออก หนึ่ง สี่นะครับ หลักสิบล่างนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามกันต่อนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ และก็จะมีอีกหนึ่งสูตรนะครับที่เข้ามาเหมือนกันนะครับ หลักสิบล่างเหมือนกันลงคู่กันไว้นะครับ สูตรนี้ งวดที่แล้วนะครับคำนวณไว้ได้ หนึ่งศูนย์สามนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูทั้งสองสูตรซึ่งเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาเหมือนกันนะครับ สถิติของสูตรนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกหนึ่ง หนึ่งนะครับ เป็นตัวเลขสองตัวมาหลักสิบนะครับ อันนี้เป็นสถิตินะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดงวดติดกับงวดที่ผ่านมานะครับ ของงวดที่แล้วนะครับหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ ได้เลขศูนย์เพิ่มหนึ่งแต้มนะครับสูตรนี้ เพิ่มหนึ่งได้หนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับรางวัลที่ออกหนึ่ง สี่นะครับ ของงวดที่ผ่านมา เรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักหน่วยบน หลักร้อยหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หน่วยบนนะครับเลขศูนย์ หลักร้อย หลักสิบเลขหน้านะครับครั้งที่สอง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง เลขสี่นะครับเลขเก้า ศูนย์บวกสาม บวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกนะครับได้เลขหก เพิ่มหนึ่งแต้มนะครับ ได้เลขเจ็ดนะครับสองตัวนะครับจะมาไหม ตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ งวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมหกหกนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ อดีตนะครับที่ผ่านมาก็เข้ามาแปดงวดติดนะครับ งวดที่สองที่เราจะมาลุ้นกันนะครับงวดแรกเข้ามานะครับที่ลงไว้ อีกหนึ่งสูตรนะครับ ลง คู่กันไว้นะครับสูตรนี้ สถิติของสูตรนี้ก็เข้ามาจากงวดเดียวกันนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับงวดที่ออกหนึ่งหนึ่ง สามตัวนะครับสูตรนี้ คร่าวๆนะครับศูนย์บวกสาม บวกศูนย์ได้สามบวกหกได้เก้านะครับตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับสามตัว เก้าแปดหนึ่งกับรางวัลที่หกหนึ่งหนึ่งนะครับ สถิติเท่ากันนะครับกับสูตร แรกนะครับ ของงวดที่ผ่านมา หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือศูนย์นะครับศูนย์บวกสามได้สาม กับผลรางวัลที่ออก หนึ่งสี่นะครับ เลขหนึ่งนะครับตัวที่เข้ามา งวดที่แล้วสองสูตรนี้ผมไปเน้นที่เลขศูนย์นะครับ งวดที่แล้วถ้าเอาตัวชนก็จะชนกันที่เลข หนึ่งกับเลขศูนย์ผมไปให้น้ำหนักที่เลขศูนย์นะครับงวดที่แล้วเพราะว่าเป็นเน้นตามสูตรเลือกคู่คี่นะครับ สูตรเลือกคู่คี่หลุดนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ ได้เลขคู่นะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับมาเป็นเลขคี่นะครับสลับกันนะครับเลือกคู่คี่หลักสิบหลักหน่วยล่าง ก็สลับกันนะครับหลักสิบมาเลขคี่หลักหน่วยมาเลขคู่ แต่สูตรที่ลงให้เลือกคู่คี่หลักสิบได้เลขคู่หลักหน่วยได้เลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออกก็สลับกันก็ถือว่าหลุดนะครับเลือกคู่คี่ เรามาดูของงวดนี้นะครับสูตรนี้ ตำแหน่งนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหน่วยบนตัวแรกนะครับหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนก็คือเลขศูนย์ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง เลขสาม แล้วก็หลักร้อยหลักสิบนะครับของเลขท้ายครั้งที่สอง หลักร้อยเลขเก้า หลักสิบเลขหก ศูนย์บวกสามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปด ลบหนึ่งนะครับตัวแรก เหลือเจ็ด เจ็ดบวกสาม ได้สิบ ได้เลขศูนย์ หนึ่ง ธันวาคมหกหกนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับพิจารณาดูถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ งวดนี้ถ้า จะเอาตัวชนนะครับก็ ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับตัวเดียวนะครับ สูตรสองตัวนี้ได้หกกับเจ็ดนะครับสูตรนี้ได้แปดเจ็ดศูนย์ ถ้าเอาตัวชน ถ้าทั้งสองสูตรไม่ผิดก็จะเป็นตัวชนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับก็ ถ้าตัวชนไม่มาอาจจะมาตัวอื่นนะครับก็ ลองดูนะครับลองวิเคราะห์ดูนะครับว่า จะเป็นแบบไหนนะครับหรือจะวัดดวงวัดใจไปตัวชนก็พิจารณานะครับ ก็ลองดูนะครับว่า จะไปต่อหรือไม่นะครับทั้งสองสูตรนะครับ งวดที่แล้วนี่ก็ชนกันที่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนี่นะครับ ผมไปให้น้ำหนักที่เลขศูนย์นะครับงวดที่แล้วก็เข้ามาที่เลขหนึ่ง งวดนี้ ถ้าเอาตัวชนก็เลขเจ็ดนะครับ หรือจะรอดูภาพรวมก่อนแล้วค่อยตัดสินใจก็ได้นะครับก็ลองเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ หรือใครชอบ ตัวไหนสูตรไหนก็ลองพิจารณาไปนะครับ จะมาไม่มานะครับเราก็ไม่รู้นะครับอันนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาเราก็เอามาให้พิจารณาก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอนะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปหน้านี้ก็จะเป็น สูตรหลักหน่วยบนนะครับสูตร ที่เข้ามานะครับสองสูตร ได้เลขศูนย์สองสูตรที่เข้ามาก็จะลงให้ดูพร้อมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ